ขณะเดียวกันนะครับในส่วนของกรมอุตุวันนี้ก็มีการออกประกาศแจ้งเตือนนะครับ
ครับ
เรื่องของเรียกว่าพยากรณ์อากาศรายวันนะฮะ
ครับ
ทางกรมอุตุนิยมวิทยาเองนะครับ ก็มีการพยากรณ์อากาศเรื่องเกี่ยวกับฝนรายวันนะครับ ก็ซึ่งเป็นการพูดถึงทุก 24 ชั่วโมงนะครับ คือระหว่างวันที่ 4 ถึง 13 ตุลาคมระบุนะฮะว่าในช่วงวันที่ 4 ถึง 9 ตุลาคมนี้นะครับ ฝนทางตอนบนของภาคเหนือและภาคอีสานจะเริ่มเบาลงครับ
ครับ
แต่กทมและปริมณฑลและภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ครับยังมีฝนตกต่อเนื่องมีตกหนักแล้วก็เนื่องมาจากมวลอากาศเย็นนะครับแผ่มาลงมาปกคลุมจากตอนบนครับทำให้มีร่องมรสุมพาดผ่านภาคอีสานตอนล่างนะครับ
ครับ
แล้วก็ภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกครับ ประกอบกับมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางครับ ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทยและมีลมตะวันออกครับ ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคอีสานเพิ่มขึ้นครับ จึงเป็นต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักและก็ฝนที่ตกสะสมครับจึงอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขานะครับ ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มในช่วงระยะนี้ครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ทางกรมอุตุเองเนี่ยก็แจ้งว่าข้อมูลดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ครับ ตามสถานการณ์และก็การนำเข้าชุดข้อมูลรูปแบบใหม่ครับ แต่ว่า ในช่วงวันที่ 5 ถึง 9 ตุลาคมนี้นะครับ ก็เขาบอกว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะครับ
ฮะ
จากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้นะครับ
ครับ
ก็กรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80% ของพื้นที่
อืม
และมีฝน
ก็เรียกว่าทั่วแล้วแหละ 80%นะคุณก้องนะ
ครับ และมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะเขตสวนหลวงลาดกระบังมีนบุรีหนองจอกครับขณะเดียวกันในส่วนของในช่วงเวลาเที่ยงคืนมีรายงานสรุปนะครับน้ำท่วมบนถนนสายหลัก
อืม ครับ
20 จุดนั่นคือเที่ยงคืนเมื่อวานนี้นะครับ
ครับครับ
ก็ขณะนี้สัญจรได้ตามปกติเกือบหมดแล้วนะครับเหลือเพียงถนนพหลโยธินรอบวงเวียนบางเขนแล้วก็ตามซอยย่อยต่างๆที่ยังรถยังวิ่งไม่ได้นะครับอาจจะมีน้ำท่วมติดผิวถนนอยู่ไม่ใช่รถวิ่งไม่ได้ครับรถวิ่งได้ขณะเดียวกันในส่วนของนนทบุรีนะครับก็ในพื้นที่ของถนนแจ้งวัฒนะถนนติวานนท์ถนนงามวงวานซึ่งในช่วงเช้าเนี่ยก็มีปริมาณน้ำอยู่ที่ผิวถนนค่อนข้างเยอะนะครับก็ยังน่าห่วงอยู่หลายจุดเลยทีเดียวแต่เชื่อว่าตอนนี้น่าจะมีการเร่งระบายน้ำได้พอสมควรแล้วแต่ว่าฝนตกใหม่เนี่ยไม่แน่ใจว่ามันมาเติมน้ำหรือเปล่านะครับ
ครับ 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 แต่ ฮะ ล่าสุด นั่นสินั่นสินะฮะ
ก็ขณะเดียวกันที่เราเห็นภาพตอนเข้ารายการเลย
ครับ
เรื่องภาพของเมืองทองนะฮะก็
โอ้โห
น้ำท่วมขังผมเห็น
น่าสงสารเลยเนาะ
ใน TikTok มีคนเอามาประกอบเพลงพายเรือมีคนพายเรือท้องแบนอยู่ในเมืองทองด้วยครับมีทะเลสาบอยู่ในเมืองทอง
<laughs> นะฮะใครที่เคยซื้อเรือเอาไว้เนาะเมื่อสมัยก่อนก็เตรียมแล้วนะ
ครับก็บอกว่า อาจจะได้ใช้
เอออาจจะได้ใช้แล้วนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้แล้วเขาเรียกว่าน้ำเหนือก็ยังเริ่มมาสมทบแล้วยังมาไม่ถึงครับ
ยังมาไม่ถึง กำลังจะมาแล้วฮะ
ครับมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องกังวลพอสมควรครับ
ถูกต้อง
ก็รอจับตาเย็นนี้ครับว่าจะซ้ำเติมแบบเมื่อวานหรือเปล่าเพราะก็เริ่มตกแบบปรอยๆแล้ว
ครับ
แต่ว่าหากมีฝนตกลงมาหนักเนี่ยในช่วงเวลาหลัง 16 นาฬิกาก็เป็นไปได้ครับว่า ก็จะทำให้น้ำท่วมผิวถนนอีก แล้วก็ฝนตกรถติดเหมือนเดิมครับ ก็ต้อง
ครับ